สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุผู้สุคนค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
โอ้ย
<laughs> นุ่น <laughs> เอามันก็ต้องให้เข้าทันยุคทันสมัย เพราะนุ่นดำดงจะมาเด้ <laughs> ต้องสว
ตายไปเลยพี่น้อง ตายบ่ฟื้นเลยพี่น้องเอ้ย
ต้องสวัสดีเป็นลิเกน้ำเนี่ย
โอ้ย มันก็สิม่วนกว่านี้อยู่ดอกเผื่อเขาเจ้าฮ้องนั่น แต่ว่ามือกลองนี่จักอิหยัง
เอา แต่ลิเกหัดใหม่เนาะ
เอาใหม่เบิ่ง เอาใหม่เบิ่ง
สวัสดีครับพี่น้อง
โอ้ เออ
มาฟังผมร้องกันสักหน่อย นี่
พอละ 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 โอ๊ย
กำลังกำลังได้ที่เลยพ่อละพ่อละโอ้ย
แต่ละ
อยากไปปะทะนุ่นดำดงเด้มือกล้องก็ได้
แต่ละคลิป <laughs> เออ สิบ วันที่เท่าใด วันที่เท่าใด
เออสิบห้า
สิบห้าบ่อืมเอา
อืม สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสามวันบ่
อา เอา
เหมาเหมาอีกแล้ว
จ้า กับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงกลุ่มปิดนะครับ
ม่วนๆกันไปคือว่าเนาะ
แม่น
เอาพี่น้องค่ะ เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี พ่อโจ
อือหือ
เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง อันได้ข่าวไหม
ได้ข่าวหยัง
ได้ข่าวว่าพ่อโจแล้วได้สร้างแต่งหน้าใหม่
โอ้ import มาเลยบ่หรือจังได
บ่ ลูกศิษย์
สั่งตรง
ลูกศิษย์พี่แองจี้ว่าซั่น
ลูกศิษย์พี่แองจี้มีนำบ่
มี
พี่แองจี้แต่งหน้าให้อีลาอุ๋งอิง
แม่น
ลูกศิษย์พี่แองจี้
แม่น
คนบ้านหนองคู
กะสิแม่นนั่นล่ะ
หรือจังไดคนบ้านหนองคูซั่นตัวละเนาะ
กะสิแม่นนั่นล่ะ
ก็ไปนำไปงานนำพี่แองจี้เลย
เรียนเรียนรู้จากพี่แองจี้ทุกวัน
เรียนรู้จากพี่แองจี้ทุกวัน
แม่น
ไปงานกับพี่แองจี้ทุกวัน
แม่น
แต่ว่ายังไม่เคยแต่งหน้าให้ใคร
กะแต่งอยู่ แต่งเรื่อยๆ
แต่งอยู่โอ้แต่งเรื่อยๆแม่นบ่
อือแต่งเรื่อยๆ แต่ว่าพ่อโจได้ ได้แบบบ่รู้เนื้อรู้ตัวเลย
เอาได้จังใดแบบบ่ฮู้เนื้อฮู้โต
ได้ช่างแต่งหน้าใหม่แบบบ่รู้เนื้อรู้ตัว
บ้าคนเฮาก่อนสิมาแต่งหน้าให้กันมันก็ต้องมีการคุยพูดคุยกันแหละแต่งแนวนั้นแนวนี้เอาจังซี่จังสั้นเด้ออันมื้อนี้มื้อแรกนี่สิแต่งหน้าแนวนี้
บ่
อืมขึ้นเวที
อันนี้ อันนี้บ่ได้ถามไว้ก่อน
ก็สิเป็นแนวนั้นตัว
บ่ได้ บ่ได้ถามไว้ก่อนเลย บ่ได้นัดมา บ่ได้นัดมาเทสแต่งหน้าให้เบิ่งอิหยังเลย
เอา
นอนหลับไปก็ได้เลย
ฝัน
<laughs> พ่อโจ
สั่นตัว
พ่อโจนอนหลับไปก็ได้ช่างแต่งหน้าเลยแหม
เออ โอ้ฝันว่าได้ช่างแต่งหน้าโอ
บ่แล้วได้อีหลีนี่
้ ได้อีหลี
ไปเบิ่งคลิปนั้นแล้วบ่
ฮะ
ไปเบิ่ง เบิ่งคลิปนั้นแล้วบ่เมื่อคืนน่ะ
ค่อยเบิ่งแต่โดนแล้ว
อันคลิปเพิ่นประชุมทีมงานเมื่อคืนนี่นั่น
ค่อยเห็นแต่นอนอยู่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 เปนั่น
อยู่เปน่ะ แม่น
อันมีช่างแต่งหน้ามาแต่งหน้าให้นั่น
เราเห็น แม่นผู้ตัวน้อยๆนั่น
หืม
ผู้ตัวน้อยๆนั่น
ค่อยเบิ่งตอนนอน
ขี้ดื้อๆนั่น ผู้ตัวน้อยๆขี้ดื้อๆนั่น
เออ
เพราะว่าอ่าปั๊บๆแป๊บๆอยู่นั่นนั่นเห็นอยู่บ่เป็นจั่งใดมักบ่นี่นี่ๆๆนี่ฝีมือนี่เห็นบ่นี่นี่ๆๆๆนี่
เออ โอ้นี่ลูกศิษย์พี่แองจี้บ่ อืม เห็น โอ้
วาดวาดเขียนตาเขียนหยังนี่ๆๆๆแบบนี้เนี่ย
พุ่นน่ะ โอ้ มีการโรยเกลือพร้อมบัดตานี้เทื่อสุดท้าย
ถูกใจบ่ บ่แม่นแป้
<laughs> แป้ง
ง แป้ง
<laughs> คิดว่าโรยเกลือ
โอ๊ยอย่ากลัวหลายพี่น้องคอนเทนต์พ่อโจคอนเทนต์พ่อโจนะคะโอ๊ยเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปมาให้เราได้หัวพี่น้องเอ๊ยเนาะลูกสาวแต่งหน้าให้เมื่อคืนนี้โอ๊ยเนาะแต่งงามเนาะลูกเนาะ
<laughs> เฮ็ดคอนเทนต์ เออ อืม นี่ท่านอนนะ
อา
ถ้าท่าเอาไปจับยืนตรงๆแนวนี้
ถ้านั่งอยู่เก้าอี้แต่งดีๆคือพี่แองจี้นี่คือสิคักหลาย
บ่
เป็นหยัง
อันท่านอนยังปานนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าเอา
อืม
เอานี่ล่ะ เอา เอาแต่งตอนแต่งแล้วนี่ล่ะ เอาไปยืนตรงๆจังซี่นะ ข้อยคิดว่ายักษ์วัดแจ้งคักๆ <laughs> ถือกระบองนำมา
เขาบ่ย้านเลยบ่มีไผย้านจักคนเมื่อคืนนี่ประชุมประชุมอยู่ก็พากันหัว <laughs> บ่มีไผย้านบอสโจจักคนเมื่อคืนนี่
<laughs> บ่ทันรู้ตัวแม่นบ่ตอนไปประชุมนั่นน่ะ
เอ้าก็สิรู้จั่งใดนอนหลับ
โอ้ลูกสาวมาปลุก
นอนหลับเนาะเออ
เห็น นอนหลับอยู่
นอนหลับช่างแต่งหน้าก็มาตอนหลับเนาะ
อืม ก็แต่งแล้วแล้ว บัดตานี้จะเข้าลูกสาวกับ
อืม ก็มาปลุกก็มานี่อืม
พี่หมอนอิงมาปลุกว่าทุ่มกว่าแล้ว
แม่น จับอัน
ไปไหว้พระเพิ่นว่าอืม
อิหยังเกาะเออ
จับโทรโข่งได้ก็ไปเลยแม่นบ่
จับโทร ยัดใส่มือให้แม่นพี่แองไอ้พี่หมอนอิง
เออ อืม
จับยัดใส่มือให้ก็ไปเลย
อืมไปเลย
เขาสิฟังติเขาก็หัวตั่วเนาะ
<laughs> ให้หัวคักๆได้ต่อ <laughs>
ไอ้หัวคักๆนั่นตั่วพ่อเอ๊ยว่าซั้นนะคะอุ๋งอิ๋งทำแบบนี้พ่อโจไม่ขอคุยด้วยแล้วกันว่าซั้นอ่าโอ๊ย
โอ้ ย <laughs> โอ๊ ย ถือว่าเป็นนักแสดงอีหล่าเนาะ
พี่น้องเอ๊ย เออ นะ
นอกจากจะฮ้องเพลงม่วน
เออ มีฝีมือเดะ
อ่า น้อง ฮ้องเพลงม่วนแล้ว
อืม
อ่า แล้วก็ยังมีทักษะในการเป็นนักแสดง
เออ แม่น
อืม
บ่แล้วบัดตานี้มีฝีมือในการแต่งหน้านำ
อุ๊ย แต่งแนวนั้นข้อยก็แต่งได้ <laughs>
พี่แองจี้สอนมากับมือเลยเนี่ย
อีตอนโรยเกลือข้อยคิดว่าข้าวจี่ <laughs>
ที่แรกที่แรกว่าสิใส่มือว่ามันสิเอาโปะใส่เนาะที่ไหนได้ไปสิใส่
เออ เออ <chuckles>
โอ๊ยพี่น้องเบิ่งจักรอบแล้วค่ะคลิปนี้จั่งแม่นคักหลายนะคะพอได้หัวตั่วล่ะพี่น้องพอได้หัวพ่อลูกเพิ่นนะคะ
เฮ้ย เออ <chuckles> เออ ซั้นแหล้วเออ พ่อลูกคู่บุญเออ
จั่งแม่นคักเออนะอยู่หลังฮ้านก็ตอนนี้มีคลิปหลากหลายเนาะเพิ่นเฮ็ดอีกเพจหนึ่งซึ่งเป็นเพจที่เพิ่นเฮ็ดแล้วก็มีคลิปไว้อ่าไว้ให้เราได้หัวกันตลอดนะคะอ่าเป็นอีกเพจหนึ่งของเพิ่นชื่อเพจว่าชื่อเพจว่าอ่าชื่อเพจว่าหนุ่มโจเดี๋ยวนะชื่อเพจว่าหยังก่อนล่ะหนุ่มโจสาวน้อยเฮเฮฮาพาเสดิร์ดนะคะชื่อเพจว่าหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดนะคะพี่น้องก็จะมีคลิปตลกมีคลิปให้เราได้ยิ้มให้ได้หัวโดยเฉพาะพ่อลูกเพิ่นนี่ล่ะนะคะจะแม่นคักหลาย
อืม มักอยู่สองตอน
เป็นหยัง
อีตอนโรยเกลือ กับอีตอนมาปลุกพ่อโจ <laughs>
บ่ ตอนที่ ตอนที่เขียนไปแต่งไปน่ะแหม คืออดหัวได้วะ <laughs> คืออดหัวได้เนาะ
เอาก็การแสดงเนาะนี่แหละเออถือว่าเป็นคนเก่งมีทักษะ
เออ เก่งหลายเก่งหลายเออ มีแต่
ในการแสดงนะฮะทั้งพ่อทั้งลูกเพื่อนนั่นแหละ
จ้ะ จ้ะคืออดหัวได้ว่าซั้นเนาะ
อืม
จั่งแม่นคักหลายนะคะ เอา เว้าสู่กันฟังพี่น้องค่ะ เรื่องราว อ่า สนุกสนานผ่าน อ่า เพจของ อ่า พ่อโจเพิ่นนี่ล่ะนะคะ หนุ่มโจนี่เนาะ อันมื้อแลงนะคะพี่น้อง มื้อแลงเด้อค่ะเด้อ พี่น้องไปเป็นกำลังใจนะคะ มื้อแลงนี่เพิ่นทำการแสดงที่ ทำการแสดงที่บ้านโพนครกค่ะ บ้านโพนครก ตำบลโพนครก อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ค่ะ พี่น้องทางสุรินทร์นะคะ ท่าตูมสุรินทร์ไปเป็นกำลังใจให้อีหล่าหลายๆเนาะ มื้อแลงนี่ไปเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ พี่น้องคะ คลิปนี้ก็เอาเรื่องราว อ่า
ความเป็นตาฮัก
ความเป็นตาฮัก <laughs> แม่น
ของพ่อลูกคู่บุญ อืมเอามาฝาก เอฟ ซี พี่น้องที่ติดตามช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืนนะครับ
แม่นค่ะ <chuckles> หนุ่มโจ บอสโจ เปลี่ยนช่างแต่งหน้าแบบไม่รู้ตัว <laughs>
อืม คิดว่าฝัน
โอ๊ยจะเป็นคักหลาย
โอ้ยที่แท้ได้ลูกสาวลูกสาวแกงพ่อคักหลาย
<chuckles> พอได้หัวตั่วล่ะพี่น้องเนาะอ้าวค่ะ
อืมพอได้หัว พอได้ยิ้มพอได้ม่วนพอได้มีความสุข
จ้ะ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ติดตามคลิปวิดีโอเด้อค่ะเด้อ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
<laughs>
บ
โอ๊ย <chuckles> ไป ไป อยู่กับคณะลิเกพู้นไป <chuckles>
<laughs>